สวัสดีครับผมแจ๊ค สามง่ามนะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 49 นะครับผม เดี๋ยว EP นี้เราจะมาดูข้อมูลของ รูปหล่อลอยองค์ เนื้อสตางค์เหรียญ5นะครับ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2526 นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อขวัญปวโร สร้างเมื่อสมัยปี 2526 ออกวัดปทุมรัตนาราม วัดปทุมก็คือวัดบึงบัวนะครับ ชื่อสมัยก่อนก็คือชื่อวัดบึงบัว คำว่าเหรียญสตางค์5บาทก็คือเหรียญไม่ใช่เหรียญสตางค์ครับเขาเรียกเหรียญ5บาทนี่นะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญ5บาท คือเมื่อปี 2525 ก็คือเขาจะยกเลิกเหรียญ5เนี่ยครับ ยกเลิกเหรียญ5ตาคุดแบบนี้นะครับ ยกเลิก เขาก็หลวงพ่อขวัญท่านก็เลยเอาเหรียญเนี่ยครับไปหลอม นะครับ ไปหลอมนะครับ หลอมมาเป็นพระรูปหล่อนะครับ ก็คือรูปหล่อองค์นี้นะครับ รูปหล่อรุ่นนี้นะครับ ส่วนบางเหรียญท่านไม่หล่อท่านก็เนี่ยครับทำเป็นห่วงที่ผมเคยลงในคลิปก่อนๆนะครับ ว่าท่าน นำมาใส่ห่วงแล้วก็จานนะครับ จานทุกเหรียญเนี่ยครับ มีรอยจานเห็นไหมครับ นี่นะครับรอยจานนะครับ หลวงพ่อท่านก็จานมือเนี่ยครับ ส่วน เหรียญบางเหรียญท่านก็นำมาหลอม เนี่ยครับหลอมแล้วก็ ทำเป็นหล่อลอยองค์เนี่ยครับ ทำจากเนื้อเหรียญ5นะครับ ส่วน จุดสังเกตก็คือลักษณะเนื้อนะครับ ก็จะเป็น เนื้อของ เหรียญ5สมัยก่อนเลยนะครับ ส่วนใต้ฐานก็ จะเป็นอุดกิ่งตัวนะนะครับ คือถ้าเป็นรูปหล่อเนื้อเหรียญ5เนี่ยครับ ก็จะเป็น อุดกิ่งตัวนะนะครับ ก็กิ่งดังอยู่นะครับ ก็จะเป็นรุ่นเดียวกับรุ่น5อุครับ ที่รุ่นที่มีประสบการณ์นะครับ5อุ พวก5อุเนื้อเงิน5อุเนื้อทองแดงรมดำนะครับ จุดสังเกตว่าดูแท้เก๊ก็ หนึ่งก็คือดูความเรียบร้อยขององค์พระนะครับ แล้วก็ดู เนี่ยครับตัวหนังสือชัดๆอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นคำว่าหลวงพ่อขวัญปวโร ด้านหลังก็จะมีคำว่าวัดปทุมรัตนาราม พ.ศ. 2526 พระรุ่นนี้ก็มีปลอมแล้วนะครับ ก็จะที่ผมเห็นก็จะปลอมเป็นเนื้อ ทองเหลือง แต่ว่าไม่ได้เป็นตัวนะนะครับ ก็จะเป็น5อุครับ เพราะว่า5อุถ้าวัดกันแล้วสร้างแค่2เนื้อคือเนื้อเงินกับเนื้อ ทองแดงรมดำนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองอะไรก็อันนั้นคือไม่แท้นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นของหายากอีกชิ้นหนึ่งของท่านนะเพราะสร้างน้อยจริงๆนะครับ ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับ ครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแจ๊คสามง่ามด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีข้อมูลของหลวงพ่อขวัญรุ่นอื่นๆเดี๋ยวผมจะมาลงไว้ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม